การทำเทียนและการแห่เทียนพรรษา เป็นกิจกรรมของชาวพุทธที่ทำกันมาต่อช้านาน โดยในวันนี้ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ร่วมกิจกรรมการแห่เทียนเข้าพรรษาเช่นกันครับ ต้นเทียนพรรษาที่ถูกสลักสลาอย่างสวยงาม จากฝีมือช่างเทียนของอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา เผยให้เห็นงานฝีมืออันวิจิตรของช่างไทย ที่ถ่ายทอดส่งต่อภูมิปัญญา มาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เพื่อเป็นพุทธบูชา ซึ่งในอดีตความเจริญทางเทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าเหมือนเช่นปัจจุบัน การดำเนินชีวิตต้องอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ในยามค่ำคืนต้องก่อฟืนสุมไฟให้เกิดแสงสว่าง เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในขณะที่คบตะเกียงและเทียนไข ที่พระภิกษุสามเณรใช้อาศัยแสงสว่างสำหรับสวดมนต์ศึกษาท่องพระธรรมวินัยในยามกลางคืนก็หาได้ค่อนข้างยาก ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันเรี่ยรายขี้ผึ้งจากผู้มีจิตศรัทธา มาหล่อเป็นเทียนแล้วนำไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดต่างๆ โดยมีความเชื่อว่าการถวายเทียนพรรษาเป็นการให้แสงสว่าง ซึ่งจะเป็นอานิสงส์ทำให้ผู้ถวายมีภูมิปัญญา สว่างไสว มีความเฉลียวฉลาด แตกฉาน สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้ ตลอดจนมีความรุ่งโรจน์เปรียบเสมือนแสงเทียนที่ส่องสว่าง ดังคำกล่าวที่ว่า แสงสว่างส่องทาง แสงธรรมส่องปัญญา พุทธศาสนิกชนจึงได้ร่วมกันสืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา เพื่อใช้จุดเป็นพุทธบูชามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอำเภอพระทองคำวันนี้พร้อมใจกันนำต้นเทียนพรรษามาถวาย เพื่อขอฝนบรรเทาภัยแล้งให้กับชาวบ้านอีกด้วย
ในวันนี้อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดกิจกรรมงานแห่เทียนพรรษานะครับ เพื่อที่จะถวายวัดทั้ง 38 วัดของอำเภอพระทองคำนะครับ ในวันนี้ขบวนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เช้า 8 นาฬิกา มีการร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนราชการนะครับ ทั้งภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 6 แห่งนะครับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 5 ตำบล 75 หมู่บ้านนะครับ โรงเรียนทั้ง 30 โรงเรียนเป็นกลุ่มโรงเรียนของอำเภอพระทองคำนะครับ ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดขบวนแห่เทียนพรรษาอย่างสวยงามยิ่งใหญ่จริงๆ ในรอบ 10-20 ปีที่ผมได้เรียนถามคนท้องถิ่นที่นี่ไม่เคยจัดยิ่งใหญ่ ขบวนยาวเหยียดประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ชื่นชมชื่นมื่นของพี่น้องคนพระทองคำเป็นอย่างยิ่งกับผมก็ดีใจด้วยในวันนี้นะครับ จะได้เป็นการต้อนรับลูกๆหลานๆของเด็กคนพระทองคำที่จะเดินทางกลับบ้าน มากราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ จูงไม้จูงมือกันไปเวียนเทียนในตอนเย็นๆที่วัดทั้ง 38 วัดของอำเภอพระทองคำแล้วก็เรามีกิมมิคมีแก๊กอันหนึ่งของอำเภอในวันนี้ก็คือว่านะครับเราจะเป็นการแห่เทียนเพื่ออธิษฐานขอฝน เพราะว่าในห้วงนะครับ10 ปีที่ผ่านมานี้ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แล้งที่สุดนะครับปริมาณน้ำฝนที่ตกในห้วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมที่ผ่านมา 29 วันถึงวันนี้นะครับไม่เคยตกน้อยเท่าปีนี้มาก่อนเลย ถ้าเราโชคดีนะครับ ถ้าเราโชคดีฝนก็จะลงมาเพื่อที่จะให้เราได้สูบน้ำมาใช้ แล้วก็เอาไปกรองเพื่อทำน้ำประปาหมู่บ้าน แล้วก็ส่งมายังใช้ยังผู้ป่วยของอำเภอพระทองของโรงพยาบาลพระทองคำได้อีกครับ
สำหรับการถวายเทียนพรรษาจะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนเทศกาลเข้าพรรษา หรือก่อนวันแรม1ค่ำเดือน 8 หรือเดือน 8 ที่ 2 กรณีที่มีอธิกมาสซึ่งพุทธศาสนิกชนจะพากันถวายเทียนจำนำพรรษา แก่วัดในท้องถิ่นของตน เพื่อให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลา 3 เดือน ปัจจุบันการถวายเทียนพรรษาญาติโยมได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟและถ่านไฟฉายกันมากขึ้น แต่การถวายเทียนพรรษาก็ยังคงมีอยู่เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามสืบต่อไปครับ ภัทรเทียมพล ทีมข่าวเคเบิลนิวส์รายงาน